ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่อีกแล้วนะครับ ก็คืออยู่เอ่อข้างหลังมาเอาอันนี้พาวชามิงมันนี้สิลองทดลองกินแบบพาวชามิงเบิ่งเพื่อพี่น้องเด้อนี่นี่นะครับฟรึบนี่ เขาบอกว่าดีจริง เราต้องก็เลยต้องอยากลองก็เลยอยากซื้อลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังใดสิหน้าพี่น้อง อยากรู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่เอ่อผึ้งน้อยโฆษณาให้ฟังไหมอะไรอย่างนี้เราก็อยากหูเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นมือพิเศษด้วยพี่น้องก็คือเป็นมืออ่างานวันเกิดของเปรี้ยวนะครับก็สิอาจจะเซอร์ไพรส์เปรี้ยวหน่อยคืนนี้สิมีอีหยังที่แบบว่าต้องมีพิสดารแน่นอนเพราะว่านัดกับอีผึ้งไว้ซะอีผึ้งไปซะแล้วเพิ่ง
ล้างไก่อยู่
อาบอวันนี้งานวันเกิดอีเปรี้ยวเราจะต้องทำอะไร
อ้าวนี่ลุยนี่ลุยลุยกลับมายัง
ฮะ
นี่ลุยกลับมายัง
ยัง
แต่ว่าไปอาบน้ำสิแกสิอาบน้ำมันจะได้ลุย
เออว่าวันนั้น
ฉันจะจัดการอีเปียวอย่างหนักหน่วงเพราะมันเห็นกับมันเละมันร้ายกับทุกคน
ใช่
เพราะฉะนั้น
มันต้องเจอวันนี้
ยังหัวมันเอาขึ้นเทียบให้
เออเออเออ
บัตรมันเห็นขึ้นเนี่ยมันมีอะไรหลอดได้อยู่นี่
แต่ว่าเผลอบ่ได้เด้
มันเก่งมันเก่งอีหลีสมือสมัยตะกี้
อุ้ยมันเก่งอีหลีมันยังบ่ซ้ำแต่ก่อนมันยังบ่ทันเฮาเด้
สมัยแต่ก่อนมันมันโง่ไงวันนี้มันเก่ง
มันบ่ทันเออแต่เดี๋ยวนี้มันทันเด้อ
ไม่ใช่มันเก่งอยู่แต่มันก็ยังโง่
เออแม่น
แต่มันเออแต่ว่ามันมันมัน
มันก็ยังไหลของมันได้
เออ เดี๋ยวต้องเจอทุกคนเดี๋ยวเขาต้องหันเดี๋ยวสิคือกำลังสิเฮ็ดอย่างกับมันมือแรงนะคะเรากำลังวางแผนกันอยู่เขาจะไปปรึกษานี่รู้อยู่ว่า
เออ สิจังใดดีว่าเออ
จังใดดีเพราะคุยกันไปแล้วสักพักแล้วว่า
ต้องร่วมพลัง เพราะว่าอย่างหนึ่งมันเป็นอีเปรี้ยวแหม
มันหลีดเยอะ
มันฤทธิ์เยอะฉันสิข่อยคนเดียวข่อยก็สู้บ่ไหวต้องเป็นข่อยอีผึ่งยายลุยอย่างสิร่วมพลังสามสาว
แล้วก็ตายซ้ำมาบัดนี้
<laughs> แล้วกลายมาบีบคอตาย
มันขายได้รู้ได้มือนั่นน่ะ
<coughs> บ่อ๋อที่ว่ามือแล่นน่ะมันบ่
เออเฝ้าไว้นะฉันมาฉันปิดประตูไว้นะฉันมัดประตูไว้
เออ
จังไหนอีเปียวไล่คูบกันอยู่ป่ากล้วยพุ่นนี่ลุยเจอแล้วฉันว่าลุยนี่ลุยเจอแล้วฉันว่า
นี่แหละถึงบอกว่าเผลอบ่ได้ยังว่าห้ามหะคือคือต้องทันน่ะเอาง่ายๆต้องทันบ่ทันบ่ได้
เดี๋ยวไปดูมันไปเบิ่งมันไปว่าอะไรทุกคน
เธอเฮ็ดหยังนะ
ล่าไก่
อ๋ออันนี้คือเอาตัวนี้ไปให้กินสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
มันไม่คาวไม่เหม็นไม่อะไรเหรอ
อืมมันจะเป็นการขัดฟันมันด้วย
อ๋อบ่
ปกติให้กินเนื้อที่มันแบบแห้งๆมันกระดูกเนื้อเนื้อหมูเนื้อเนื้อวัวมันจะเป็นเนื้อวัว
อ๋อบ่เพิ่งฮู้เด้นี่พี่น้องคือ
เพราะว่าเพราะว่าสัตว์พวกพันธุ์พวกนี้มันจะกินของอาหารที่เป็นสดมาก่อนเพราะมันเป็นหมาป่า
อ๋อ
มันจะกินของสด
นะครับจะพาผึ้งน้อยไปอันนี้ให้อาหาร
แต่ว่านานๆที
<laughs> เพิ่งฮู้เด้พี่น้องว่าอ่าหมาพันธุ์เพิ่นสิต้องกินอิหยังแบบนี้นำ
แมน เขากินอาหารเขาเรียกว่าอาหารดาบอย่างสักอย่างเนี่ยนะครับเตรียมจะบ่หัวแต่ก็ไปศึกษาก่อนแล้วว่าแต่มันต้องกินแบบนี้แต่ว่ากินมันแพงไง <laughs> แต่กินต้องเยอะ
อ๋อ
สถานบันเทิงกัน
เดี๋ยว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 ไปปรึกษาเลยไปปรึกษา
อ๋อเนาะ
เขาไปเขาไปดูเขาไปดู
แพนกล้องแพนกล้อง
หาอะไรมา
อันนี้มันแข็งมันมันแข็ง
<coughs>
ไม่แม่นไม่แม่น
อุ้ย มันนี่คืองามแท้
จกตาละจกตาละ
มันนี่บอกว่าอันนี้เร็วๆมานี่ก่อนเร็วๆเพิ่งมานี่มานี่มานี่ก่อน
จกตาละ
ผักเพอีเปียวเดี๋ยวตอนมาแรง
ฮะ
หมอแรงเอาจังใดก็อีเปียวนี่
แกงบ่
เออ
ตั้งถามว่าจะไปใส่
อีผึ่งบอกว่าอีผึ่งอยากว่างยามันว่าซั่น
อย่าวางขอตอนนี้แกนแก่สมอยู่
นู้อยากสมรู้ร่วมคิดก็อีเผิงพอมือนั่นนู้เจอแล้ว
บอมแมนมื่อนะเขาไม่ได้สมรู้ร่วมคิดกันเขาไม่ได้หักหลังกัน
ส่วนหนูสมรู้ร่วมคิดแต่มันไปร่วมมือกับอีเปียวจัดการหนู
เออ เอาอีผึ่งมันก็หักหลัง
บอมแมนฉันมาเข้าห้องน้ำ ถ้านี่หันเจอแล้วหันมาได้รู้เฮียแล้วว่าสัน
เออ
เห็นแตะเกือบอีเปียวเขาเด็กเกือบว่าสันมึงเอามาเฮ็ดหยังฉันมา
เออ
ไม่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 ได้ไม่แค่เกือบไม่กลัวเป็นตาเขาบอกว่าสันอีเปียวว่าเอา แล้วเมื่อจะได้จากแล้วเราว่าอีเปียวว่า
ไป
เราแลนเมื่อมันว่า
แต่ว่าเราไปเรียน
มัน บอกมันจะเขามาฟ้องฉันอยู่ข้างในปุ๊บกูดิ้นจะสตาร์ทรถเงี้ยนไปอยู่กันเล่นเล็บออกมาหอดบานแล้ว
อืม
แม่ทิวกับแลนลัดอยู่
ล่าสุด
โอ้ยไปที่น้ำบ่
ถามว่าท่านบอบอนี่ลุยนะคะตีนผี
เออ บอกแม่จริงๆแล้วที่ไม่รู้อยู่กลางป่ายังไง
นี่ลี่อยู่ไหนเนี่ยนี่พุ่มไม่นี่ เลยซึ่งเบิ้งอีเปียวว่าความจักจักโง่คือซัวคือว่าตาบ่ดีคือว่าจะไหน
เออ
เบิ้งตัวไม่ยุย
เออ
มันบ่เห็น
มันเหมือนไงมันมีไฟ
มันบ่
มองต้นกล้วยสันลีนี่แหละนะ
เออ
ใส่ต้นกล้วยไหน
นั่นต้นกล้วยต้นนั้น
เออ
ทางทางให้ได้นั่งหน่อยนะบ่
นั่นข้างข้างมัน
ได้หน่อยนะน่ะ
ต้นกล้วยนั่นแหละสันลี
ต้องกล้วยซ้ำเอวนี่แหม่
เอาตอนน้อย
กู ยุงสิแล้วกูกันลี่สุดลีแบบเป็นผู้หญิงโตน้อยๆแบบสุดลีเนี่ยบ๊ายบายเดี๋ยวมันสิลากข้อหนูเลยล่ะ
มันต้องเห็นแน่นอนตีสนุกกับบ่เห็น
เออ
พอเห็นไก่ไปหอดพุ่น
ขี่รถลวงมาแล่นรถ
ไก่ไปหอดพุ่นแล้ว
มันแล่นหาเจ้าบ่หรือจังได
มันขี่มอเตอร์ไซค์น้ำดักไปแล้ว
มันขี่รถน้ำหาหนูหอด
บอก
มาหนูเห็นมันขี่รถไก่ปุ๊บไปแลนหนูแลนออกมาแลนออกมาอีเปี้ยวขับรถเฮ้ยอีเปี้ยวก็แล้วเขาไปหลีอยู่ในหัน
อีเปีย บ่เห็น
บ่เห็น
แล้ว แล้วมันจะกลับมาอีกมาตี
มันกลับมาบอกมูว่าหนูเสียจังสั่นจังสิผ่านหนูก็แลนมารถหนูจอดอยู่
เออ เออ
เสียบกุญแจเสียบว่าเขาแมมก็เสียบว่าเขาโอ้มันต้องใส่มันล็อก
มัน
เออ
มัน
ต้องไม่ได้หรอก
มันจะมี
ใส่
ขันเออเออ
หม่องแนวขันเออ
เออต้องคันออกคันหมุนกึกออกอีเปียวแลนตุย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 มานี่หนูก็นั่งรถห่างรถยุงสิล่ะหนีมาใส่ตาสนิทหนูยุงสิล่ะ
แต่มันก็บ่เห็น
เห็นกูสะดอกกูว่า
มันก็สัวอ้าที่เบียดถ้าบ่แม่นกูนะกูจะเห็นแต่จะบาดแรกของมึง
ปล่อยมันค่ะแบบว่ามันกำลังหาเฝ้าหาอยู่นะ
มันกับเฝ้า มันกับเฝ้าน้ำแหละ
เออ
เดี๋ยวเด้อนางไม่ดูนางไม่ดู
มันก็เสียบ
ผู้ใหญ่ก็มอเตอร์ไซค์ยังบ่เห็นอยู่แล้วสู
รถเรียนมาทำผลร้อนก็เห็นกู
ตัวขนาดเดียวอีเปียว
อ๋อมัน แลมาจากทางสองงาน
เออกลับมาเราวิ่งแต่เป็นตานี่เป็นตาจะอยู่ยี่ไปใส่กระเสียงไว้
นั่นนุกกับคอยนุกกับคอยเสียบแล้วนุกกับเปิดแล้วสิล่ะเปิดแล้วก็สตาร์ทแล้วสิล่ะนุกกับวุ้บ
เออ
แบบไอ้แบบอีเปียวกับตุ้งกุ้ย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 มาอีแบบเดียวกันแลนลัดทั้งคนแลนลัดดูนะนะ
กูเห็นแต่เสียงมอเตอร์ไซค์
เกือบตายมือนั่น
อีเพิ่งอยู่สายตอนนั้น
ไปเข้าห้องน้ำไผเพิ่งว่าไปเข้าห้องน้ำนุกไปบนรอดมือนั่น
ขี่อยู่
อ๋อ
มันรวมหัวกัน
เพราะฉันนั่งตัดประตูไว้
นั่นมึงสายบาร่วมเริ่มแรกว่านัดกัน
เดี๋ยว บ่กินกระนั่งฉันว่า
เออ
ฉันก็เลยเอาเนี่ยเชือกอะไรก็คือแม่เสือกมัด
เสียกมามัดประตูไว้
มัดเอวเออ มัดประตูไว้นี่
บ่ให้ออกว่าแต่บ่ให้ไป
บ่ให้ออก
ขังเจ้าไว้ที่นั่นเลยบ่
ออกมาเลยเอาบ่ได้เจ้าแก่ร้อยแก่เอาบ่
ปีนหน้าต่าง
ไม่ตั้งเลยบอก
เข้ามาแลนลัดกูทั้งผีบ้านกูก็แลนมาทั้งผีกูก็ดึงออกเอากระนันตัดออก อีเปียวก็แลนมาท่านแขนกูเกือบกูยังอีเปียวก็จับกูเกือบกระซ้างกูว่ากูก็ใจขางนี่ขางเดี๋ยวกูแลนออกมาอีเปียวไปนับไปท่านกูอยู่ก็แยกนั่น ไปไปไปดึงแบบแห้งอีเปียว ดึงอีเปียวอีพอง
เออ อุ้ยคือดึงแห้งแท้
จนหัวบวมอีหลี
เปรี้ยวอีเปรี้ยว
โมเมนต์ดึงหลุด
อีเปียว
กู
แม่มึงได้ดิ
เออ
แม่ก็สร้างแม่ก็มาสักก่อน
เออเออ
ว่า
บ่มาเขาก็สิบ่สิขาบอกก็เลยมาซะก่อน
เออบ้านหนุ่มมาเป็นตากูอีเปียวกูมาเห็นหง กระสร้างมันสีมามามามันมามายืนสี่กูอยู่นี่กูอยู่หันกระสร้างบ่มีกูก็ไปกูว่ากูก็ทำส่งแลนไปหอดต้นกล้วยแลนของมันแล้วกูก็บักต้นต้นกล้วย
เออ เออ
ยุงสี่ละวัน
เรื่องเรากระเทยมันจะไหลในนิดนึงนะคะ
อยากมาเห็นกูโลด
เออ
มันบ่ธรรมดาอีเดียวเท่าตรงเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันยังไงมันเกิดมันอย่างเดียวเดี๋ยว <laughs> มันเกิดมันอย่างเดียว
เขานั้นจะจะไปนัดใกล้เขายายหนึ่งจะไปถนัดเรา
เอออย่าไปนัดอีอีนั่น
อย่าไปนัดอย่าไปนัด
อีน่ะอันตรายคือการอีน่ะอันตราย
โอเคหน้าเราแบบกินข้าวกันนะโอเคเอานิดเดียวนิดเดียวสำหรับเปรี้ยวนะนี่นะ ทันไปพวกของกูเต็มแก้วแล้วพี่
บอบอแม่แค่เดี๋ยวจะเพิ่งมือนั่นบอแม่แค่ว่าอะไรเดี๋ยวกูก็จะลุยว่ากันว่าแกอีเปียวแกอีเปียว
จน เออ
ปึ๊บเนี่ยบัดนี้อีเปียวมันก็หันหลังอยู่ปึ๊บพวกกูก็เทเหล่าใส่เทเหล่าใส่เสร็จปึ๊บบัดนี้อีเปียวหันมาเอ้าอีเปียวถือแก้วแล้วกูลิ้นใส่เหล่าไผ่แก้วผู้ใด <laughs> มือนั่นนะ
มาแล้วอีก ผมคักแท้ฉันว่า
ฉันก็จะรู้แนมหนากันเอ้ายังล่ะกูสู
แต่บอสเมาคักเมาแน่นอนลิ้นสมองกับเมาปะนี่
เราซื้อซากกระเป๋ากูมันมิตรจานก็ถวยว่า
ทุบถ้วย
แกงชันคัก
แล้ว แล้วเอามาเนี่ยก็คือที่ที่ไปเสื่องมานี่
เออ
อ่าโซดากับเปิดแล้ว
เออ
โค้กกับเปิดแล้วเอามายังขวด
เออ
ถ้าจะเอากับเอออันที่มันยังเหลืออยู่ก็ได้ที่มันมียังไม่ได้เปิด
เออ
ปานแนวเคียบน้ำแข็งซ่อนส่อมอยู่
ก็ได้
มีน้ำหอมมีน้ำหอม
กูบด โอ้
อีเปียว
เปรี้ยวมันแกงหนูมือนั่น
สมัยตะกี้ใส่กระเป๋าเปียกหัวถังน้ำแข็ง
แล้วก็บอกเข้าใจว่ามันจะ
แล้วไม่ได้มีแค่ถังนะเอาน้ำแข็งใส่พร้อม แบกมาเนี่ยโซโซจะด่างอีหยังไปเปิดถังน้ำแข็งอืม
ก็เปียกว่าจี
พอมันเปรี้ยวครับปูเปรี้ยว
อีเปียวเดี๋ยว
ระวังเด้อ
หูแล้วว่ามันไหลซ้ำใดมันต้องเจออีเปียว
เออมันต้อง
เขาบอกอย่าไปว่ามันแบบ อย่าไปว่ามันใส่เสือนะอีเดียวมันเก่งกว่าที่คิด
เออมันเก่ง
แต่กี่ว่าเป็นลูกนุกก็ว่าเอ้ย
เออ
กับเบิงเซิงสะก่อนเดียวนี่มาบ่อยแล้วมันแกงหนูหลายเทือแล้วแกงหนูหลายเทือคัก
คือน้ำไหนน้ำเมธถ้า
มันเก่งแล้วดิ
ถ้าบ่ ถ้าบ่ได้แต่งหน้าอีเปียวห้องอีเผิงกับนี่ลุยว่าหมาโหลดมือนี่
โอ้ยห้องแต่มึงเด้อ
เออ
อ๋อบ่ห้องบ่
กู
อยากแต่งบ่ได้บ่ อยากเขาแต่งขึ้นนะบ่ได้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 อีเปียวมันหัวดีขนาด
อย่าสู้บ่ได้มาติ เอออีหลี
อย่าเผลอโหลดอีเปียวนี่เททิมจูกนะครับ
เออกะเนียนเด้มันเนียนมันเนียนมันเนียนอีหลีอีหลีเนี่ย
เออ แต่ของเฮานี่เพิ่มปุ๊บนี่
กับมึงเป็นผู้เอามันมา
ตะกี้มันงงกว่านี้ได้แม่ มันไปเรียนวิชามาแต่พัทยามันน่ะเก่งบัดนี้
แต่ก่อนอีหลีมันเก่งอีหลี
อืมฉันเบื่ออย่ามันหลายๆมันเก่งเสมือนมันเก่งมันว่าเอาขึ้น ย่างจะได้ว่าที่บักอันบักอือใส่บอลชันหลังตุ้มรถบาทหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาก็หูมาแต่เปิดประ
<laughs> อันใหญ่ๆบ่
เออบักอือนี่แม่จังสิแม่ เขาก็เปิดอันท่านหูหูหูซึกตัวจะเปิดประตูแล้วล่ะแต่ว่า
<laughs> เออ
เอออีเปียวมากกับว่าจะอะไรกันก็เลยนอน
เออ
สบายพอนอนผัดไข่ขาจังซี่มันไปส่องอยู่หมองนี่เนาะขา
เออ
ตั้ม
<laughs>
อย่างอีเปียวฉันเอาเอามาฝากประสัน
เออ
เอาบักอือมาฝากฉันว่าเอามาแม่มึงอย่างบักอือก็เลยว่า
เออ
หน่วยบักใหญ่เอาบี้หลังตุ่มแล้วบ่นอนเกือบห้าง ถ้าถือหัวมันกูไต่มืดๆซ้ำเอา
เกือบไปตายทีมมาตี
บ่ได้เปิดไฟเด้เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเปียวดิวีรกรรมหลายอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเจอ
มื้อนี้แหละมื้อนี้แหละมื้อนี้แหละชะตามันสิขาดแล้วมื้อนี้
ฉันจะเห็น นักร้องผู้ใส่กันเนี่ยเนาะ
บอกก็แพ้กันได้อย่ามา มามารวมหัวกับกูกูบ่รวมหัวกับมึง
<laughs> บ่อีดีหักหลังมันบ่
บัวมันบ่ได้เคย
มันหักหลังมันบ่
หักหลังหนู
นะ เห็นบ่
มันไปรวมบัตรสุดท้ายมันไปรวมมึงก็อีเปียวจัดการหนู
ลาบอยู่ลาไปแค่ลี
เออ
บอแมนมึงเป็นคนสั่งเข้าไป
โอ้ยแบบ เอาละพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ขออนุญาตขี่รถกลับไปทำงานก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งสำคัญอย่าข้ามโฆษณาเป็นอันขาดนะครับ ฝากด้วยขอบคุณครับ